สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา test ระบบนะครับ กล้อง Canon Autoboy Panorama นะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็ไปดูสภาพ body โดยรวมกันเลยนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ ก็มีสายคล้องคอนะครับ ตรงรุ่นแล้วก็มีอะแดปเตอร์ Panorama นะครับ แถมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการใช้งานให้ดูด้วยนะครับ พร้อมกับ test ระบบใส่ฟิล์มนะครับ ถ่านที่เราใช้นะครับก็จะเป็นถ่านชนิดนี้นะครับ สอง ซี อาร์ ห้า นะครับ ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านขายกล้องหรือว่าใน Shopee นะครับ แล้วก็แนะนำว่าระวังถ่านปลอมกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ระบาดเยอะกันเลยนะครับ Serial Number ของกล้องตัวนี้นะครับก็คือ สามเก้าสอง หนึ่งหกสามสาม นะครับ ก็วิธีการเปิดฝาถ่านนะครับ ก็ดึงตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ step แรกครับ step ที่สองก็คือหาปากกาก็ได้ครับ จิ้มลงไปตรงนี้ครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ ฝาถ่านก็จะเปิดออกครับ ห้องถ่านก็สะอาดดีนะครับ เบื้องต้นผมได้ทำความสะอาดให้นะครับ ก็ใส่ถ่านเข้าไปตามเครื่องหมายเขาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดลงครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ล็อกให้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการเปิดกล้องครับ ก็คือกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ครับ หน้าเลนส์ก็จะยื่นออกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับระยะนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เหมือนการซูมเข้าซูมออกนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มแฟลชนะครับ เปิดปิดแฟลชนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองให้แฟลชเขาชาร์จตัวแล้ว ใส่ฟิล์มรอนะครับ ถ้าเราจะใช้อะแดปเตอร์พาโนรามานะครับเนี่ย ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ก็คือเราก็วางเข้าไปอย่างนี้ครับ ก่อนใส่ฟิล์มนะครับ แค่นี้ครับ ถ้าเราจะไม่ใช้นะครับ เราก็ต้องเอาออกครับ แบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราจะใช้ก็ต้องใช้ทั้งม้วนนะครับ เป็นพาโนรามานะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็เอาออกนะครับ มันก็จะเป็น full frame ทั้งม้วนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ที่เดิมนะครับ ในกระเป๋านะครับ กับสายคล้องคอกล้องนะครับ ฟิล์มที่ผมจะใช้ทดสอบกล้องนะครับ วันนี้ก็เป็น Fuji สี่ร้อย นะครับ ซึ่งจะเป็นฟิล์มที่ตัดมาแล้วนะครับ ก็จะได้รูปภาพที่น้อยกว่าปกตินะครับ ก็พาดฟิล์มมาแล้วก็ใส่เข้าไปตามเครื่องหมายนะครับ ลึกสักประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ต้องลึกมากให้เรามั่นใจว่าฟิล์มนั้นเข้าแน่นอนนะครับ พอปิดฝาหลังเข้านะครับ ถ้าตรงนี้ขึ้นเป็นเลขหนึ่งก็แสดงว่า กล้องนั้นได้โหลดฟิล์มเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกเซตค่าวันที่นะครับ แล้วก็ตั้งแคปชั่นนะครับ สามารถตั้งแคปชั่นได้ก็ตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี้ก็ แล้วแต่แคปชั่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มตั้งเวลาถ่ายนะครับ แล้วก็ ปุ่มชัตเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม รีไวล์ฟิล์มนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดแฟลชนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแฟลชให้ดูนะครับ ครับแฟลชก็ออกปกตินะครับผมกล้องก็ใช้งานเต็มระบบนะครับ ตัวเลนส์ก็สวยใสนะครับ ทั้งข้างในทั้งข้างนอกก็สวยใสดีนะครับ ช่องมองก็เห็นได้ชัดนะครับ ต่อไปผมจะขอปิดแฟลชไว้นะครับ เพื่อเป็นการ ประหยัดแบตเตอรี่ไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็จะมาลองโหมดตัวนี้ให้ดูนะครับ เป็นโหมด ตั้งเวลาถ่ายนะครับ ครับพอเรากดครับกล้องเขาก็จะนับเวลาถอยหลังเลยนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายเลยครับ ประมาณสิบวินะครับ ครับเสร็จแล้วกล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ถ้าเราจะซูมเข้าซูมออกแล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายนะครับ ครับ ถ้าซูมกลับไปที่เดิมก็ตรงนี้นะครับ ก็ถ่ายนะครับเหมือนเดิมครับ ก็เป็นระบบ auto focus นะครับ ถ่ายได้ง่าย ถ้าอยากพิมพ์แคปชั่นลงไปแล้วก็ กดตรงนี้นะครับ ว่าเราก็เลือกเลยครับ เราจะเอาแคปชั่นไหนนะครับ หมายเลขไหนก็ตามหมายเลขเลยครับ อันนี้ผมเอาหมายเลขห้านะครับ Merry Christmas นะครับ ครับ ในรูปเราก็จะพิมพ์ว่า Merry Christmas นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็การทำงานก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ผมจะลองถ่ายให้หมดม้วนดูนะครับ ครับ พอหมดม้วนแล้วครับ กล้องเขาก็จะกรอฟิล์มกลับนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็รอให้เสียงมันดับ แล้วก็ตัวเลขไปอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ก็ทำการเปิดฝาหลังออกนะครับ แต่ระหว่างเราถ่ายนั้นห้ามเปิดฝาหลังนะครับ ฟิล์มก็เข้าไปอยู่ในกักเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ นำกล้องออกไปล้างนะครับ เอ้ย นำฟิล์มออกไปล้างนะครับผม กล้องนี้ถ้าไม่ใช้งานก็ ปิดกล้องไว้นะครับ แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ส่วนรูปภาพจากกล้องตัวนี้นะครับ สามารถหาดูได้จาก ใน Instagram นะครับ หรือว่า ในกลุ่มคนรักกล้องฟิล์มนะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีภาพที่หลายท่านได้ถ่ายรีวิวไว้นะครับ ก็ เหมาะ มือดีนะครับ ไม่หนักมาก แล้วก็ เบาถือว่าก็ไม่หนักนะครับ ถือว่าเบาอยู่แล้วก็รูปร่างก็กระทัดรัดดีนะครับพกพาง่ายนะครับ มีสายคล้องคอแถมไปด้วยนะครับ ก็ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ